เอาละครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผม PhayaNakee TH คนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะครับ ใน map Roblox Titanic นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะ ก็คือเดนโตะนั่นเองยูไปเพื่อน ตามมา ตามมา ตามมาเพื่อน ก็อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับ เมื่อวานเขาเพิ่งจะอัดคลิปเองเนี่ย อ่ะ นี่ warp มาเพื่อน warp มาเลย มาไหมเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นี่นี่ นี่ มาแล้ว มาแล้วเด้อ มาแล้ว โอเค โอเค อัดคลิปอยู่ อัด โอ้โห แลก อัดคลิปอยู่ อ๋อโยอูอยู่อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ อ๋อ โอเค โอเค อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่ มา ตามมา ทำเลย โอเค <laughs> ซึ่งเขาเพิ่งอัดคลิปกับผมไปเมื่อวานนะ เพราะว่าเขากลัว <laughs> กลัวขนาดนั้นเลยเด้ <laughs> โห แต่โคตรแหลก โคตรแหลก ตามมา ตามมา ตามกูมาเองละกัน <laughs> ทางออกอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นไง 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 นี่เพื่อน ทางออก ทางออก นี่ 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 มานี่ มานี่ <laughs> โอ้ไม่ เรือกำลังจะจม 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 จะจม เรือกำลังจะจมแล้ว เรือกำลังจะจม โอ้โห ไปตาม ไปตรงนู้นดีกว่า ไปตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ไททานิก ไททานิก ไปตรงนู้น มา เฮ้ย มีเรือจะมารับเราอ่ะ แต่ไม่เอา โอเค โอเค ไป แม่งทำไมเพื่อนเราเดินช้าจังวะ แหลก แหลกหรือเปล่า แหลกหรือเปล่า มา โอ้โห ตอนนี้เรือไททานิกกำลังจะล่มนะครับ เป็นประวัติศาสตร์มาก ประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ เราจะตายพร้อมกับเรือไททานิก เราจะตายพร้อมกัน โอเค เขาไปแล้ว เราจะไม่ลงเรือนะครับท่านผู้ชม เราจะอยู่ตรงจุดนี้จนกว่าเราจะตาย ใช่ใช่เลยใช่ใช่กูก็แหลกตามมา เราจะตายไปพร้อมกับเรือไททานิก กับเรือไททานิก เราจะตายพร้อมกับเรือไททานิก <laughs> ไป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 เราจะตายพร้อมกับเรือไททานิก มาดูประวัติศาสตร์โอ้ยตายสิโอ้มันเริ่มลงไปแล้วนะ มันเริ่มลงไปแล้วนะ ไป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  ไปไป ไปตรงท้ายเรือท้ายเรือตอนนี้ท้ายเรืออยู่สูงที่สุดนะท่านผู้ชม ปิ้ว โคตรแหลก ใช่เพื่อนโคตรแหลก ทุกคนถ้าเกิดอยากเล่นแบบนี้ก็ระวังกันหน่อยนะเพราะว่ามันแหลกมาก นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่เพื่อน นี่ไง เราเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดแล้วกันโดยที่ไม่ลงเรือเลย โอเครู้สึกว่าตรงที่มันปลอดภัยที่สุดที่สามารถอยู่นานที่สุดก็คือตรงนี้ เพื่อนไปไหนเพื่อน นี่ไงเนี่ยเพื่อนเรา เพื่อนเรา ลงมา ลงมาเลย ลงมา นี่ โอ้โหเพื่อนเราไม่โคตร slow motion มานี่มา นี่มานี่มานี่เร็วนี่ เอาเข้าไม่ได้ปฏิโท อ๋อทะลุอีกฝั่งหนึ่งนี่ว่ะ ติโถเอ้ย โอ้โหไม่มีทางเข้าออกเลย โอ้ยตายสิตอนนี้ทุกคนที่ยังเหลือรอดอยู่บนเรือเนี่ย ก็กี่คนวะ1 2 3 4 5 5คนแล้วที่ผมเห็นเนี่ย ที่ผมเห็นอยู่เนี่ย โอเคเราเอาตัวรอดให้นานที่สุดแล้วกัน นี่ไง ท้ายเรือไททานิก โอ้ นั่งรอความตาย นั่งรอความตายดีกว่า รู้สึกว่าตรงนี้ก็จะ โอ้โหเฮ้ยนั่นไงภูเขาน้ำแข็งนั่นน่าจะผ่านมาก่อนที่เราจะมานะครับท่านผู้ชมเนี่ย ภูเขาน้ำแข็งตรงนั้นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไรวะ เอา ล้ม โอ้ตอนนี้เรือก็จมไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็มี เรือชูชีพประมาณ2ลำไปแล้วเอาเพื่อนเราลื่นรถวัด เกิดอะไรขึ้น โอ้ my god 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 dude โอเค นี่ โอ้รู้สึกว่าเขาทำสมจริงอยู่นะผมจำได้ว่าถ้าเกิดตามหลักความเป็นจริงเรือมันจะหักด้วยหรือเปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองดูดิ โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอจนกว่าเรือไททานิกจะล่มนี่แหละ โอเค โอเครอไป เดี๋ยวขอไปสำรวจตรงนู้นก่อน ไปสำรวจตรงนู้นก่อน ไป สำรวจตรงนู้นก่อน ตรงนู้นก่อน ตรงนู้นก่อน ไปสำรวจตรงนู้นก่อน โอเค ไปแล้ว โอเคเพื่อนเราก็อยู่ตรงนั้นไปนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปสำรวจดีกว่าว่ามันจะนี่เนี่ยทางด้านล่างทางด้านล่าง โอ้เรือเริ่มเอียงสัมผัสได้ถึงความนานไง เอ้ยมาช่วยเราทีไม่ต้องช่วยหรอก ตรงนี้โอ้ เดี๋ยวเราลองตามเพื่อนไปดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่นี่ นี่ไง ตามมาตามมาตามมา ตามมา ตามมาเร็ว ตามมาเร็วเจอที่ยังเจอที่ ตอนนี้ เรือ ก็ค่อนข้างจะเอียงมากมาก มากถึงมากที่สุด โอ้ยตายสิชิบหายแล้ว ตามมา โอ้แม่งโคตรแหลกแหลกจนเพื่อนเราช้าไปด้วย นี่มา มาเร็ว นี่ ห้องนี้ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เพื่อนเรากำลังตามมาอยู่ซึ่งโคตรแหลก แหลกมาก จนเพื่อนเราช้าไปด้วย มานี่ ตามมาตามมา โอเค เราต้องสำรวจเรือเลยเพื่อน โอ้โหเรือเริ่มสั่นแล้วสัมผัสได้ถึงความสั่นน่าจะหักในอีกไม่ช้า โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนละกัน อู้ เพื่อนเราเป็นไงบ้างเนี่ย นี่ โอ้ไม่นะไม่ เรือกำลังจะหัก โอเคนะครับท่านผู้ชมเราต้องมีชีวิตรอดให้นานที่สุดนะครับ โอเคเพื่อนเรา <laughs> ตอนนี้กำลังจะแตกแล้ว กำลังจะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ไททานิก RMS Titanic โอเคตำนานเลยนะเนี่ย เพื่อนเราเป็นไงบ้างเนี่ย เพื่อนเราแม่งก็ดู <laughs> เป็นไง ว้าวสุดยอดเลย เฮ้ย รู้สึกว่าทำไมเรือมันเอียงมาทางนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยกลับ เฮ้ย เฮ้ย กลับก่อนกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อน ตอนนี้มัน ผมว่ามันเรือมันน่าจะหักแล้ว เรือมันน่าจะหัก เรือมันน่าจะหักแล้วนั่นไงนั่นไง มันเอียงมาทางเนี้ย หนีก่อนละเว้ยเพื่อนเราเป็นไงไม่รู้ไม่สนใจ ลาก่อนเพื่อนได้เจอกันบนดาดฟ้าเรือ อ้าวเหี้ยมันยังไม่หักดีกว่า อ๋อโอเค ตอนแรกผมก็มโนไปนะว่ามันหัก <laughs> โอเคไม่หักโอเค โอเคโอเคโอเคงั้นเราเอาออกมาแล้วออกมาเลยแล้วกันเดี๋ยวเราลองดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูความอลังการดีกว่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าขึ้นไป จึ๊บเฮ้ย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 เรือสั่น นั่นไงกูว่าแล้ว นั่นโอ้ my god เอาเพื่อนเรา ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะเพื่อนไม่โอ้เพื่อนเรากลิ้ง กลิ้งเลย โอ้เรือหักเลยอะ เชี่ย เรือหัก โอ้ทุกคนเรือหักเลย เดี๋ยวเราลองไปตรงจุดนู้นดีกว่าหรือว่าอาจจะได้เจออะไร โอเคนะครับนี่เรามาถึงจุดที่มันเรือหักแล้วนะครับ โอ้โลเป็นโบมันโบโบเลย ว้าวโอเคนะครับ ก็คงมีเท่านี้แหละเดี๋ยวรอให้เรือจมนั่นแหละมาละ โอเค โอเคโอเค ตอนนี้ เรือชูชีพประมาณ4ลำนะครับก็ไปแล้วเรียบร้อยเราไม่รอด ไม่รอด ตอนนี้เรือไปหมดแล้วเรียบร้อย เฮ้ยเรืออีก2ลำแต่ไม่รู้นะใช้ได้ป่ะ4ลำน่าใช้ไม่ได้ โอเคนะครับเราก็รอไปต่อไปนะครับจนกว่าเรือมันจะล่ม เราตายเราตายเราไม่รอด มานี่ ไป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 ตรงหัวเรือไปตรงหัวไปไม่ใช่ไปตรงท้ายเรือ ไปตรงท้ายเรือไปตรงท้ายเรือ ท้ายเรือ โอ้โหเชี่ย ไปตรงท้ายเรือไปตรงท้ายเรือเร็ว ไปตรงท้ายเรือไม่นะเพื่อนเราชิบหายละ เพื่อนเรา ไม่ จมน้ำไปแล้วเรียบร้อย ไม่ ไม่เพื่อนเราเป็นไงบ้างวะ ไม่นะเพื่อนกู ไม่ น่าจะจมน้ำไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ไปแล้ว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  เรียบร้อย เพื่อนเราเป็นไงบ้างเนี่ยหรือว่าเขาขึ้นเรือชูชีพแล้ววะไม่รู้ไม่เห็น โอ้ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ไม่ เราจะเป็นประวัติศาสตร์ไปพร้อมกับเรือไททานิค ไม่เราจะไม่ยอมตาย ไม่ ไม่ ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือชูชีพเลยขึ้นเรือชูชีพไม่โอ้เราเฮ้ยเราเลื่อนรถเราเลื่อนรถชิบหายละ ขึ้นดิ เออ เออ โอ้ยตายสิเรือจะกำลังจะจมแล้วนี่ไม่ช้า Shit Oh my gosh โอ้เรือจมเชียแล้ว <laughs> ตายหมดยกครัว เรียบร้อย ตายกันหมด เออ โอ้โหโอ้โห แตก แตกแน่ เพื่อนเราก็ตายไปแล้วด้วย ถูกดูด ถูกแรงดึงดูดของน้ำนั่นไงว่าละ เอาละครับก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe ไว้เป็นใจผมคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมอะไรก็บอกนะครับไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเดนโตะด้วยนะครับเขาทำคลิปเกี่ยวกับผมด้วยนะครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยละกันเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีเฮ้ยเดี๋ยวมี เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย